ไม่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 นะไม่นะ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาทำอะไรในห้องผมอะ
เอ็งดูดีๆเอ็งดูดี
อย่าบอกนะว่าที่นี่เป็นบ้านหมอลำ
ๆใช่ พวกเราคือคณะหมอลำเพลงพิณอีสานลำซิ่ง ที่ดังในโลกโซเชียลไง เอ็งบอกมาเอ็งเป็นใคร
คุณน่ะต้องบอกผมมากกว่าว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วเฮ้ยแล้วทำไมสภาพผมเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ๊ยผู้ใดมาโวยวายอย่างเสียงดังแต่เศร้านี่มันหยังน่า
พินบักอันนี้มันเป็นไผ
ใช่
มันนอนบ้านเฮาได้จังได
ใช่
กับเขาเมาอ่ะเรากับสิมาปั่มพินอยู่หลังเวที
ฮะ
สิมาปั๊มพินสิ
เปล่านะครับเปล่าเปล่า
ตีมาเลยตีมาเลยโอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวคุณผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างแน่นอนครับคุณก็ช่วยห้ามหน่อยสิ
อะไร
มันปั๊มหลาน
ห้ามอะไรล่ะก็นายทำจริงๆนี่
โอ้ยนี่คนอย่างผมนะต่อให้เมาให้ตายผมก็ไม่ปั้มคุณหรอก
โอ้นี่นายจะบอกว่าคือฉันขี้เหร่จนคนเมาไม่เอาเลยไง
ใช่
อุ้ย
จับไปเถอะจ้อยมันยืนหลังแค่หยัง
ว้ายน่ะจุ๋มและนี่อย่างกันจ้าเป็นตะมวนแท้
บักอันนี้มันปั๊มแพ่งพินหลานฉัน
ปั๊มเปิ่มอีหยังจ้ะน่ะอายก็รอเนี่ยเขาเมาเขาก็เลยหากใส่พิน
อีหลีบอก
อีหลี
พวกห้าวสามคนนี่เอาสะโพกไปประกันเลยจ้า
แม่นจ้ะ
เสียดายว่าไม่อยู่โดนๆอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว
อายก็รอแล้วพอกันเด้อ
คิดถึงกุ้งนำเด้อบ๊ายบายจ้า กลับดีๆเด้อ
<laughs> เอ้าเพชรอย่างมาขึ้นหนาขาวแต่เนาะ <laughs>